ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานเว็บ สอง ภาษานะครับด้วย WordPress นะครับ เราใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า WooCommerce ในการจัดการนะครับ เราเรามาติดตั้งกันเลยนะครับตอนนี้ไม่มีตัวอย่างนะครับผมเราทำไปด้วยกันนะครับ วิธีการแรกนะครับ เราติดตั้งก็เปิด MAMP หรือ XAMPP ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาไฟล์ WordPress นะครับอ่า WordPress ที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก .org นะครับ ไปวางไว้ที่ hosting ของเรา ซึ่งก็คือจะอยู่ใน htdocs ของเราเนี่ยเอง อยู่ที่ว่าแต่ละคนเซตไว้ที่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมวางไว้ที่ตรงนี้ เอาไฟล์ WordPress มาวางนะครับ แล้วก็แก้โฟลเดอร์ ชื่อว่า Polylang เป็นปลั๊กอินของตัว สอง ภาษานะครับ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ นี่คือเกี่ยวกับตัวเว็บ สอง ภาษา นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ localhost ฐานข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ php my admin นะครับ <coughs> จากนั้นเราก็มาสร้างฐานข้อมูลรอไว้ว่า lang นะครับ แล้วก็ U T F แปด general C I create ครับ ติดตั้งครับ ก็เรียกชื่อโฟลเดอร์ของเรา Polylang นะครับ เลือกภาษาอังกฤษ Let's go ครับ Database name เป็น Polylang user เป็น root นะครับ password root เหมือนกันสำหรับ Mac นะครับ พี ซี จะไม่มีนะครับ ลบทิ้งไปเลย ให้ว่างๆนะครับ กด submit ครับ เรียบร้อย ผม set up ตรงนี้ Polylang นะครับ username เป็น demo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อีเมลนะครับ กดติดตั้งครับ ล็อกอินนะครับ demo แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราอันดับแรกให้ setting ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เลือกเวลาเลยนะครับ มาที่ เจ็ด ตรงนี้นะครับ เลือกวันที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก M ตัวใหญ่ Save Change ครับ หลังจากนั้น Permalink อ่า เราที่ Post Name นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา step ต่อมานะครับ เราจะให้ธีมตัวนี้นะครับที่มัน Active อยู่นะครับ ไม่เปลี่ยนธีมนะครับ ไปที่เพจนะครับ ลบตัวอย่างที่มีทิ้งนะครับ โพสต์ก็มีเหมือนกัน ลบตัวอย่างที่มีทิ้งนะครับหลังจากนั้นเราจะที่ปลั๊กอินนะครับ Setting ไปที่ Add New ครับ ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ตอนนี้เราใช้ Polylang นะครับ กด Install now Activate plugin ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เว็บเราจะเป็น สอง ภาษาหน้าแรก เราอาจจะ error นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เราตั้งค่าภาษากันก่อน ไปที่ setting นะครับ จะมี language ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น เราให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ E N U S นะครับ เป็น default ไว้อันแรกนะครับ แล้วก็ add new language ได้ภาษามาหนึ่งอันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกภาษาไทยครับ ไทยนี่นะครับ add new language อ่าได้ภาษาไทยมาแล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ เราจะมา setting ที่ permalink อีกทีหนึ่ง permalink จะมีรูปแบบขึ้นมาให้นะครับ save change อีกทีหนึ่งตรง permalink นะครับ ลอง preview ดูก่อนก็ได้ครับตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราลองมา add เนื้อหานะครับ จะเห็นว่ามีธงเพิ่มหลอกนี่แหละนะครับ วิธีการนะครับไปที่เพจอ่าสมมติแบบเนื้อหารู้แล้วต้องสร้างเพจก่อนนะครับ อันนี้คืออ่าเรามาสร้างเพจ แล้วอันนี้ภาษาอะไรล่ะ วิธีสังเกตง่าย ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ Home นะครับ ผมมีตัวอย่างเนื้อหานะครับ ไปที่เว็บ lorem lipsum dot com นะครับ แล้วก็ก๊อปเนื้อหามาแปะได้เลย Copy แล้วก็แปะนะครับ ก็ Save Publish ออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็สังเกตนะครับ ถ้าเราไปดูระบบด้านหลัง ตรงนี้มันยังไม่มีตัวแปลภาษา ตรงนี้ภาษาอังกฤษถูก add เข้าไปแล้วนะครับ แต่ภาษาไทยยังไม่ได้มีการเพิ่มนะครับ ให้เรานะครับกดเพิ่มที่ตัวนี้ อ่า เราแปลว่า เห็นไหมครับ มันจะลิงก์กับหน้าภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Home นะครับ นี่ครับ หน้า Home ที่เราสร้างมาแล้วจะลิงก์กันทันทีเลย ผูกไว้นะครับ อันนี้เราตั้งชื่อหน้าใหม่ หน้าแรก เอาเนื้อหาภาษาไทยมาแปะครับ อ่า save ครับ ตอนนี้เราจะได้เนื้อหาคร่าวๆ อ๋อ หน้าแรกก็ยังไม่เซตนะครับ จากว่าถ้าเกิดเราเซตหน้าแรกนะครับ แล้วไปที่ตัว setting ของเรา อ่า เราลองดูนะครับ เพื่อการ preview ที่เห็นผลนะครับ ไปที่ leading นะครับ ต้องเลือกเป็น static แล้วก็เลือกที่หน้า home ก็ได้เป็นหน้าแรกนะครับ อ่า โอเค แล้วถ้ากดตัวนี้นะครับ อ่า มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ setting ตัว language จะมี setting อยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับ ยู อาร์ แอล modification นะครับ ลองแก้เป็นอันนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ save change นะครับ อ่า เราแก้กลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ ให้เลือกเป็นเวอร์ชันตรงนี้แทน เราไม่ใช้คำว่า language ซ้อนเข้ามานะครับ โอเค น่าจะได้หน้าแรกละ อ่า ตอนนี้หน้าเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่าชุดเรายังไม่มีเมนูนะครับ แต่ตอนนี้เรากดโลโก้ครั้งแรกก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ สมมติลองทำเมนูดูก็ได้เพื่อการทดสอบนะครับ ไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็เมนูนะครับ ตั้งชื่อเลย main ครับ ตั้งชื่อภาษาอังกฤษด้วย en อ่า เพราะเมนูของเราจะมีสองอันทันทีนะครับ อันนี้คือ primary English นะครับ ก็เลือกเป็น home เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ save แล้ว create new menu ใหม่นะครับ เป็น main th เอาหน้าภาษาไทยเข้ามาครับผม เลือกว่า main th เป็นอันนี้ สิ่งที่สำคัญแล้วมันจะสลับได้ยังไงนะครับ มันยังมีปุ่มสลับภาษานะครับ สังเกตถ้าผม refresh ขึ้นภาษา home อ่ะ แต่ไม่มีธงสลับภาษานะครับ ทำยังไง มีวิธีการก็คือว่าเราต้องไปเปิด Skin Option ขึ้นมานะครับ มันจะมี Language Switcher อยู่ตรงนี้ ตัวเปลี่ยนภาษานะครับ เราไปที่ Language Switcher Add เข้ามา Add Language Switcher เข้ามาด้านหลังนะครับ ดู Option นิดนึง อ่า เอานี้ให้ Display เป็น drop down นะครับ แล้วก็ถามว่า display drop down ไหมใช่นะครับ โชว์ชื่อภาษาไหมก็แล้วแต่เรา หรือว่าโชว์เป็น flag ถ้าเราติ๊กออกก็จะเป็น flag แทนนะครับ ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง แล้วก็ hide current language สมมุติว่าหน้านี้เป็นหน้าภาษาอังกฤษก็ควรโชว์ธงภาษาไทย หน้านี้ภาษาไทยก็ควรโชว์ธงภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นนะครับ ตามนั้นเราก็เซฟเราดู setting นะครับ จะมี หนึ่ง สาม ห้า เราเลือกไว้อย่างนี้นะครับ Language Switcher ไปที่เมนูภาษาอังกฤษเหมือนกัน เลือกเมนูภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ ทำเหมือนภาษาไทยเลย add เข้ามานะครับ เลือกเป็น หนึ่ง สาม อ่ะ สาม แล้วก็ ห้า นะครับ เซฟครับ จากนั้นลองดู เห็นไหมครับ มีธงมาแล้วเป็น dropdown นะครับ อันนี้อยู่ที่การเลือกว่า dropdown แบบนี้หรือเปล่านะครับ หรือถ้าไม่ก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็จะโชว์เป็นตัวตัวไปเลย แก้ที่ภาษาไทยเหมือนกัน อ่า โอเค หลังจากนั้นก็ให้เราสลับภาษาครับ อ่า เห็นไหมครับ ได้แล้ว สลับภาษาได้แล้วนะครับ ต่อไปทำไงต่อ ไปเพิ่มเนื้อหาไงครับ อ่า นะครับ มาแล้วนะครับ add new ต่อ about นะครับ ตอนนี้หน้าภาษาอังกฤษก่อน หาวิธีการไม่ต้องไป add ด้านนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องออกไปข้างนอก add add ตรงนี้ได้เลย มันจะลิงก์ให้เห็นไหมครับ มุมภาษาไทยมาใส่ publish ได้เลยครับผมก็ติดต่อเรานะครับ อ่า ภาษาอังกฤษ contact ก่อน โทษครับ ภาษาอังกฤษนะครับ contact us อ่า แอดหน้าครับ ภาษาไทย อ่า โอเค นะครับ แต่เมนูเราจะไม่ขึ้น เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ใส่เมนูนั่นเอง ถูกไหมครับ ดังนั้นเราไปที่เมนูเลยนะครับ อันนี้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ เลือกเพจนะครับ เมนูภาษาอังกฤษ main en เห็นไหมครับ เลือกเอา contact us กับ about ใส่เข้าไป เซฟครับ ภาษาไทยทำเหมือนกัน ต่อเราเกี่ยวกับเราอ่า เรียบร้อยครับ ถ้าเปลี่ยนภาษา อ่า เห็นไหมครับ ทำได้แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่เราทำเนื้อหาหรือว่ารูปเข้าไปนะครับ มีเดีย อ่ะ สมมุติลองดูนะครับ สมมติว่าในหน้าสมมติผมไปเปิดบทความขึ้นมาอ่ะ category นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะมีสอง สองภาษาอ่าสมมติอันนี้บอกเป็นบล็อก เรามีบทความด้วยบล็อกนะครับ เราตั้งว่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ add ครับ ในตัวนี้เราก็ต้องมา add ตรงนี้เหมือนกัน กดภาษาภาษาไทยครับ บวกอ่าบอกว่าบทความ ระบบจะได้รู้นะครับว่านี่คือเห็นไหมครับคำว่าบทความนี้จะลิงก์เข้ากับบล็อกตัวนี้เป็นภาษาไทยอ่าโอเคนั้นครบแล้ว อันนี้คือไม่มีบวกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแสดงว่ามันลิงก์เข้าหากันแล้วนะครับ แต่บางทีอาจจะลิงก์กระโดดไปกระโดดมาลิงก์กระโดดสอนไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นมาที่โพสต์อ่าโอเคนะครับเรามีเนื้อหารอไว้อยู่นะครับ add new ครับ post นะครับอันนี้ภาษาอังกฤษนะครับ my article นะครับ copy copy บทความมานะครับจากนั้นเราก็ตัดคำสักหน่อยนะครับ ใส่รูปบ้างก็ได้ add media ครับ upload เราเลือกที่ไฟล์รูปของเราเลยนะครับผมมีรูปอยู่ประมาณหนึ่งอ่ะเป็นรูปบ้านเห็นไหมครับ ตอนนี้จะบอกว่ารูปนี้ใช้ภาษาอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาใส่รูปเข้ามา เราก็ให้คำอธิบายมันตรงนี้ด้วยว่ารูปนี้คืออะไร แคปชั่นคืออะไร ตรง alt text นะครับสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ Google มากนะครับ แล้วก็เอารูปนี้ใส่ insert เข้าไปในโพสต์อ๋อโอเคนะครับ ปรับแต่งเหมือนเดิม ใส่ไว้ที่ตัวโพสต์ได้เป็นบล็อก เห็นไหมครับ บล็อกภาษาอังกฤษจะโชว์เป็นบล็อกขึ้นหมวดหมู่บล็อกตรงนี้ category บล็อกตรงนี้ ไม่ใช่คำว่าบทความ ใส่รูปให้ตรงครับ อืม โอเค ได้แล้วหนึ่งบทความนะครับ หลังจากนั้นทำยังไง แปลครับผม บทความแรกของฉันแปะเนื้อหานะครับ ใส่รูปเหมือนเดิม add more นะครับ ขอใส่รูปใส่รูปบ้านมาใส่ อ้าว ทำไมไม่มีล่ะ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ ไม่ต้องกลัว อ๋อ โอเค อย่างที่บอก สองภาษา หรือ สามภาษา สี่ภาษา ทุกอย่าง มันมีเวอร์ชันของมันครับผม อ่า วิธีแก้ไม่ต้องอัพรูปขึ้นมาใหม่นะครับ จริงๆ รูปมีในระบบ อ่ะ เซฟอันนี้ไปก่อน นะครับ มันเอาตัว feature image เหมือนกัน แต่ข้อมูลมาไม่เหมือนกันนะครับ ไปดูที่ Media ครับ เห็นอะไรไหม มีรูปเนาะ แต่อะไรเอ่ย มันยังไม่มีการแปล วิธีการง่ายๆครับ เนี่ย ผมไป add ภาษาไทยตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดอัปเดตทีหนึ่งนะครับ มันจะมีขึ้นว่า Media Update นะครับ แล้วตัวไฟล์ตรงนี้จะขึ้น ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดสอง อ่ะ ถ้าเราไปดูรูปนี้ใหม่ เห็นไหมครับ มีสองรูป แล้วมีการแปลสลับหากันด้วย มันบอกว่ารูปนี้ใช้ที่บทความนี้นะครับ ลองดูกลับไปที่ตัวระบบของเรานะครับ อ่ะ refresh หน้านี้ใหม่ทีหนึ่งนะครับ ไปที่ edit นะครับ ผม import เข้ามาตั้งหลายรูปใช่ไหมครับ อ่ะ ลองดูซิ อ่า ทำไมเห็นรูปนี้รูปเดียว เพราะมันมีการแปลไว้แล้วนั่นเอง เกี่ยวกับภาษาไทย ตอนนี้เราใส่เนื้อหาภาษาไทยนะครับ ภาษาบทความนี้ก็ลิงก์เข้ากับภาษาไทย ทุกอย่างจะถูก convert ให้เป็นภาษาไทยด้วย ต้องมีทุกอย่างพร้อมรอเป็นภาษานั้นด้วยนะครับ นี่คือตัวนี้รายละเอียด โอเคนะครับ เซฟครับ อ๋อ หน้าแรกเรายังไม่ทำเมนูใช่ไหมครับ มาดูกัน อ่า ยังมีเมนูเนาะ เรามาที่ตัว Appearance แล้วก็เมนูนะครับ เราต้องเอา เพราะเมื่อกี้คือบทความถูกไหมครับ เราเอา category นี่คือเมนูภาษาไทย แล้วเอาบทความเข้าไปใส่ ลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ บทความ เซฟครับ main en อ่า เลือกเป็น บล็อกเข้าไป ให้เหมือนกัน วางให้ระดับเดียวกันนะครับ โอเค ลองไปดูกัน อ่า มีบล็อกขึ้นมาแล้ว เมนูภาษาไทย เอ้า มีบทความด้วย อ่ะ กดบทความครับ อ๋อ นี่มีรูป เห็นไหมครับ แล้วกดกดเข้าไป สามารถสวิตช์ตรงนี้ได้เลย อ๋อ สลับไปมาเนื้อหาเดียวกัน เห็นไหมครับ เยี่ยมไปเลย ใช้งานไม่ยากนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ เรื่องของตัว widget นะครับ ตัว widget เองเนี่ย จริงๆก็ต้องแบ่งเป็นสอง สอง สองภาษานะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมเปิดออกมาจะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อ่ะ สมมติผม delete ทิ้งนะครับ ผม delete ให้มันง่ายๆสั้นๆก่อนละกันนะครับ recent post อ่ะ ติดไว้นะครับ สมมติอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็บล็อก อ่ะ ผมบอกว่าโพสต์ล่าสุดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เป็นบล็อก อันนี้เราเซฟครับ แล้วผมก็เอาตัว recent post ซ้ำเดิมเหมือนเข้ามานะครับ sidebar ไว้ที่ sidebar นะครับ ไว้ติดกันเลยนะครับ ยืดออกมาบอกว่าอันนี้เป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ โอเค เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมเอาอื่นออกนะครับ จะได้เห็นง่ายๆ แก้อันนี้ด้วย หมวดหมู่ตั้งภาษาไทยนะครับ โอเค ความแตกต่างนะครับ ตอนนี้ช่อง search อันนี้ไว้เหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้จะมี recent post เห็นไหมครับ แต่จะมีทั้งภาษาอังกฤษ ตรงนี้ระบุตรงนี้ widget นี้สำหรับภาษาอังกฤษนะครับ widget นี้สำหรับภาษาไทยก็จะดึงข้อมูลให้เป็นภาษาไทยขึ้นมาเท่านั้น หรือภาษาอังกฤษขึ้นมานั้นนั่นอยู่ในหมวดภาษาของเรานะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ภาษาไทยผมดึงให้เป็นภาษาไทยเท่านั้น ฉะนั้นภาษาอังกฤษจะไม่โชว์ เซฟนะครับ ลองมาดูกัน หน้าแรกของเรา อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ข้างล่างจะไม่มีตรงนี้ จะมีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ sidebar จะขึ้นอยู่ทุกหน้านะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกภาษาอะไรไว้ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนภาษาอังกฤษจะไม่โชว์ อ่า เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องมีสองภาษาหมด แม้แต่รูป แม้แต่ category นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ในเรื่องของตัว Polylang มีเท่านี้ ถ้ามีใครสงสัยก็สามารถขอความช่วยเหลือจากผมได้นะครับ ก็ยินดีนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ